ทักทายกันนะครับ7ท่านนะครับทักทายกันได้นะครับผม รอรับเสด็จอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวพระองค์จะเสด็จออก จากพระบรมมหาราชวังนะครับ รอเวลานะครับรอเวลา รอเวลาผม ฮิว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 นะครับ สวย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  สวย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 ครับ สวัสดีคุณสุชาติสวัสดีคุณจูจุ๊บด้วยนะครับผมสวัสดีครับ สวัสดีทุกกำลังใจนะครับอันนี้ก็มาจากองค์การบริหารส่วน ตำบลหนองไผ่นะครับเพื่อนๆครับผมด้านหน้านี่นะครับผม คุณจูครับผมได้1ใบนะครับไปแลกแบงค์ร้อยมานะครับผม นี่ครับ <laughs> คุณจูได้1ใบ <laughs> คุณบินเขาแจกครับผม คุณบินแจกครับผม นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ ได้มา1ใบครับได้มา1ใบครับ สวยสวยสวยครับ สวยนะครับคุณจูรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ เป็นมงคลต่อชีวิตและครอบครัวนะครับผมสวยนะครับคุณจูคุณสุชาตินี่ หมายเลขอะไรเดี๋ยวกลับไปบอก เดี๋ยวกลับไปบอก ต่อแถว ต่อแถวนานเหมือนกันนะครับต่อแถวนานเหมือนกัน ความพยายามอยู่ที่ไหนแต่แถวมันยาวแถวมันยาวเป็นกิโลแต่ว่าเวลาเขาแจกแป๊บเดียวนะครับคนละใบใบใบแล้ว ก็ผ่านผมคนที่97ช่วงนั้นคือช่วงสุดท้ายคือเอาแค่100คนสุดท้ายครับผม เอาแค่100คนสุดท้าย ผมเป็นคนที่97พอดีเลยครับผม โชคดีครับโชคดีสวัสดีคุณสมัยด้วยนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับตอนนี้รอ ในหลวงเสด็จออกจากวังนะครับเพื่อนๆครับผม นะครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าในหลวงเสด็จเสร็จผมอาจจะไป ตรงท่าราชวรดิตนะครับไปดูเรือนะครับเรือสุพรรณหงส์นะครับผม นะครับผม <laughs> โชคดีโชคดีคุณสมัยโชคดีโอ้ยไปต่อแถว ยาวเป็นกิโลเลยครับยาวเป็นกิโลครับผม ยาวเป็นกิโลเลยครับ คุณจูจุ๊บก็สวัสดีคุณกิตตินะครับผมจูจุ๊บก็อยากได้ค่ะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะครับ ให้คนละใบครับผม แต่บาง คนได้ตั้ง3ใบคือว่า โอ้ยต่อวนนะครับต่อวน ไปอีกรอบแต่ไม่รู้ว่าเขาแจกเมื่อไหร่ผมมารู้ทีหลัง ก็เลยพอดีเดินผ่านก็เลย ก็เลยลองเอาดูนะครับผม ก็ได้ครับคนที่97พอดีครับผม คุณจิวก็ทักทายคุณสมัย love you นะครับ love you นะครับผม love you love you love you ทักทายกันนะครับ ตึ๊ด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  ไอ้เต็นท์นี่ก็นั่งดีเนาะ เวลามีฝนเนาะ สวยงามนะครับเพื่อนๆครับขอบคุณนะครับ20ท่านนะครับที่เข้ามานะครับ รอในหลวงเสด็จออกมาจากพระบรมมหาราชวังนะครับผม ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วนะครับตรงนี้มุมนี้ดีเนาะ มุมนี้ <laughs> มุมนี้สวย